ครับสวัสดีครับวันนี้กับมีช่องสายปั่นทุนน้อยนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับ FC ท่านใหม่นะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่ผมเคยเล่นในอดีตเลยแต่วันนี้ผมบอกเลยว่าอย่าหาทำนะกับ PG ก็คือใช้เขี่ยหน้าจอเดียวแต่เดี๋ยวผมตั้งรอบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขออธิบายก่อน นะครับนะ ถ้าผมว่าทุกคนเคย ที่กดไปเขี่ยไปกดไปเขี่ยไปอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะเขี่ยแล้วเข้าชุดใหญ่ผมว่าถ้าสำหรับสายเขี่ยสายแตะเนี่ยสายดึงเนี่ย เคยผ่านมาเลยจะรู้เลยว่าเมื่อก่อนเขาเรียกว่าจังหวะฟุกจังหวะติดลูกติดพันแล้วติดชุดใหญ่เนี่ยแม่งมีจริงวันนี้นะผมจะบอกให้อารมณ์คล้ายๆกันติดไหมติดแต่ถ้านำมานั่งนับไม้จริงๆยาก มาครับมา ใครเล่นอย่างเงี้ยอยู่อ่ะผมบอกได้เลยนะจบที่หมดนะครับ โอกาสเข้ามีไหมสูงถ้าเป็นเนโกะแต่ก็แทบไม่จ่าย วันนี้ PG มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ถ้าย้อนกลับไปในประมาณสัก5 ถึง 7คลิปผมเนี่ยของ PG เนี่ยสังเกตป่ะผมเน้นตั้งรอบอย่างเดียวเลยนวดช่วงต้นนวดช่วงต้น แล้วค่อยขึ้น bet อันนี้คือเล่นแบบมั่นใจเลยนะแบบสมัยก่อนเลยนะ มาถึงแบบทุนพันเนี่ยเปิด30เดี๋ยวเขี่ยเอาลงแล้วไปวัดใจใน scatter ว่าเราเขี่ยไง ต้องยอมรับนะครับนะนี่คือความเป็นจริงนะเขี่ยติดเป็นหมื่นสมัยก่อน เนี่ยตบเลย เห็นป่ะที่ผมจิ้มทางมุมขวาเนี่ยแถวสุดท้ายเนี่ยแล้วก็แถวหนึ่งเห็นว่าจะมีรอยจิ้มทางมือถือนี่เล่นหน้าผ่านหน้ามือถือนะครับนะ เพราะหนึ่งผมเชื่อว่ามันจับจากเงินทุนสองปลายเงินเดี๋ยวลงเอง แต่ไม่จ่าย ไม่มา คืออย่าหาทำเลย นวดดีกว่าเชื่อผมตั้งรอบนวดใน bet ล่างอ่ะสัก3 ถึง 40รอบ ใน bet แบบ3 บาท5 บาทถ้าทุน1,000อ่ะ แล้วถ้าเริ่มคลายปุ๊บอ่ะค่อยดัน bet ขึ้นนะครับนะ PG แทบทุกเกมเลย ที่มีการซื้อ free spin นะครับนะ เพราะโอกาสเข้าแล้วจ่ายมีมากกว่านะครับนะแล้วยิ่งถ้าผ่านเวลาไปอ่ะ ทำต้องลืมการเล่นสมัยก่อนอูชุดนี้ดึงติดเห็นนะ540กูให้ชุดเดียว <laughs> จริงจริงโอ้ ก็อย่าหาทำดีกว่าเชื่อผม เพราะว่าวันนี้เพื่อนมาแล้วผมเห็นนะตัวผมเองอ่ะจำได้ไหมที่สมัยก่อนเล่นมาจองดึงอย่างเดียวเลยโอ้โห ผมเริ่มแบบเฮ้ยทำไมนี่ไงจนได้ ไม่จ่าย จ่ายก็จ่ายน้อยอ่ะจ่ายไม่สมศักดิ์ศรีไป30อ่ะจริง อ่ะเนี่ยผมดึงเลย แน่นอนนะครับบางคนก็บอกมึงไปดึงทำไมเราพูดในหลักกรณีว่าอย่าหาทำนะครับนะหวังว่าคงเข้าใจตรงกันนะครับนะในเกมนี้ PG ด้วยต้องใช้คำว่ายิ่ง bet แพงยิ่งเข้าเร็วอ่ะถ้าเข้าด้วยการฝืนเข้าอ่ะอย่างคลิปเกมเนี้ยนี่ฝืนเข้านะย้อนคลิปผมได้เลยอันนี้ผมดึง แต่เนี่ยแหละใช้คำว่าแต่นั่นแหละ โธ่ เรียบร้อย4 2 3สำหรับ bet 30ถือว่าไม่จ่ายนะครับนะ สุดท้ายจบที่หมดเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแล้วมันต้องเล่นแบบไหนอ่ะก็คือเล่นแบบที่เราเล่นนั่นแหละแต่จากกดเน้นไปตั้งรอบเคลียร์ก่อนช่วงต้นนะครับ ตี bet ล่างอ่ะ bet 3 บาท 5 บาทให้ได้สัก3 ถึง 40 รอบนี่คือการนวดเกมเลยนะครับนะ อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะถ้า จะบอกไงเดียว ผมไม่อยากใช้คำว่าพิสูจน์มาแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่งมึงโอเวอร์ เมื่อวานแตกโรม่าไปอ่ะ 30,000 อ่ะ นั่งดูเลยเกมเดียวกันด้วย เล่นแบบที่ผมเล่นเลย โดนไป 4-5 บิน เข้าหมด แม่งไม่จ่าย เปลี่ยนเกมคล้าเกมเล่นกลับมาเกมเดิมตอนนี้มานั่งนวดตั้งรอบแตกเละเทะเลยเข้า bet เดิมเลย30มันเห็นชัด ก็มาแนะนำด้วยกันเพราะว่าเราเป็นคนหัวเก่าด้วยเพราะอยู่ เล่น PG มาก็หลายปีแล้วนะครับนะ ผมว่า PG เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเยอะมาก มันปรับนิดหน่อยอ่ะ แต่โอเคยอมรับถ้าเป็นรอบดึกเนี่ยรอบดึกนะใช้คำว่าเราต้องดึกจัดๆนะแล้วเกมต้องปล่อยด้วยนะครับนะ เขี่ยติดทีก็ชุดใหญ่แล้วก็ไหลแต่มันผมว่าโอกาสนั้นยากแล้ว ต้องนวดอย่างเดียวแล้วชั่วโมงนี้นวดด้วยการตั้งรอบนะครับนะ เหมือนต้องให้เวลาผ่านนะ เนี่ยแล้วมันก็จะไม่มีอะไรเข้าเลยเพราะเราไปยุ่งวุ่นวายกับมัน จบที่ไม่บวกอ่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้พีจีมีปิดอัปเดตด่วนนะฉุกเฉินไป ปิดไปครึ่งวันน่ะไม่รู้ไปโดนอะไรมาไปสะกิดโดนตัวไหนมานะครับนะเมื่อวานปิดอัปเดตไป วันนี้ปิดไปครึ่งวัน คือวันนี้ต้องยอมรับ PG แทบทุกเกมเลยอ่ะอย่าไปวุ่นวายกับมันอันนี้ผมออกมาทำเกมเนี้ยคลิปเนี้ยมาทำเตือนเลยจริงๆติดไหมมันติดเนี่ยเห็นนะแต่สุดท้ายลองนับไม้ทวนกลับเด ไม่คุ้มที่กดเสียไปแล้วก็ลายจะไม่ต่อถึงเข้าก็เข้าแค่หน้าเดียวแล้วก็ไม่ต่อ ต่างจากเราเต้นเล่นตั้งรอบไปแล้วนวดนวดนวดอ่ะ อันนี้ผมพิสูจน์มาแล้ว แต่ก็แค่ทำเกมนี้มาให้รับชมนะครับว่าอย่าหาทำเลยเชื่อผม เพราะว่ามีคอมเมนต์มาด้วยนะครับนะแอดโอ้โห PG แม่งแข็งชิบหายเลย ทั้งเขี่ยทั้งดึงทั้งอะไรมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วผมสังเกตดู อันนี้ก็ถ้าใครเห็นแย้งก็ไม่ว่ากันนะครับนะแต่แค่เตือนสำหรับคนที่เล่น ยังใช้คำว่าเล่นแล้วยังเขี่ยอยู่สำหรับ PG เปลี่ยนไปเยอะแล้วตอนนี้ผมมั่นใจ ก็ถ้าเกมไหนมันโอเคหน่อยอ่ะ นวดสัก 30-40 ไม้อ่ะอาการออกเลย ลองย้อนเกมผมดูได้เลยอ่ะ เน้นนวด 3-40 ไม้ใน bet ล่างๆก่อนจะขึ้นพวก bet 10 30เนี่ย แล้วเมื่อเข้าเนี่ยจะจ่ายนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับนักโกะ ผมว่าเป็นเกมที่ดึงเข้าง่ายสุดแล้วแต่ไม่จ่ายให้มันเข้าเองโอกาสจ่ายมีสูงกว่านะครับนะเหมือนการสาวถ้ำนะครับนะสองตัวเนี้ยเห็นชัดเลยนวดอย่างเดียวให้เข้าเอง นวดด้วยการตั้งรอบนะครับนะแล้วก็สลับกดมือไม่ต้องไปเขี่ยมัน ยังไงลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ